พี่น้องครับทักทายอีกเทื่อนึงครับมื้อนี้ครับพบพ้อกันอีกเทื่อนึงตอนเช้าๆมื้อนี้นะครับเนาะ มื้อนี้จะมาแนะนำการหยอดหัวเชื้อนะครับเนาะหัวเชื้อเห็ดนะครับเนาะ เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายของการทำก้อนเห็ดก็คือการหยอดหัวเชื้อครับพี่น้อง เป็นหยังผมถึงพูดก่อนเตือนก่อนก็คือว่าเวลาเราหยอดหัวเชื้อแล้วเราจะบ่ค่อยพูดนะครับเนาะเพราะว่าย้านน้ำลายหกตกลงไปใส่นะครับเนาะ เพราะว่าบางฟาร์มเพิ่นก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะแต่ว่าบางฟาร์มผม ฟาร์มน้อยๆนะครับเนาะก็ต้องเขาเรียกว่าพิถีพิถันในจักหน่อยครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเขาเรียกว่าเบิ่งเพราะเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพราะ ผมคนออกมาจากเตาผมครับพี่น้อง เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายเราก็ต้องละเอียดในจักหน่อยนะครับพี่น้องผมก็ล้อมผ้าสแลนไว้นะครับเนาะทำอยู่ในครัวเรือนครับพี่น้อง ล้อมผ้าสแลนไว้เพื่อหยังเพื่อว่าบ่ให้ลมตีพัดเข้ามาครับพี่น้องให้มิดชิดในจักหน่อยครับ บ่ถึงกับ 100% 50 60ก็ได้เนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ให้กระทบโดยตรงนะครับพี่น้อง ผมจะให้เบิ่งขั้นต้นผมฉีดเรียบร้อยแล้วครับแอลกอฮอล์ตีหัวเชื้อเรียบร้อยครับพี่น้องอันนี้เป็นเม็ดข้าวฟ่างนะครับเนาะผมจะให้เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งจักสองลังก็ได้ครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งมานำกันครับเพราะเป็นการเสียเวลาครับนิ้วก้อยครับพี่น้องหนีบครับ ดึงออกจังซี่ครับพี่น้องพี่น้องสังเกตนะครับเนาะผมดึงออกมาเนี่ยผมจะปิดเวลาผมหยุดแล้วผมต้องเอานวลฝ่ายที่ผมดึงออกจากนี่ผมก็ต้องปิดคือเก่านะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ปิดคือเก่าจังซี่ผมต้องพูดได้เนาะครับเนาะเป็นหยังผมถึงหยอดแบบนี้หยอดที่ละ20หรือ10กว่าเม็ดก็ได้เนาะครับเนาะประมาณเนาะครับเนาะบ่แม่นว่าเฮาสิจะเป๊ะๆได้ครับพี่น้องเฮาประมาณเอาได้ครับพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงผมจะทำช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ผมทำซ่าๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่า ตามที่จริงแหละเราต้องทำเร็วครับทำเร็วปิดเร็วได้ครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิช้าๆนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ พี่น้องมาคอมเมนต์ว่าเอาเจ้าคือหยอดหัวเสือแล้วเจ้าคือ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเบิดเฮ็ดได้ใดเพิ่นก็เอาไปเบิดแหละความรู้เพิ่นว่านี่แหละครับพี่น้อง ผมถึงอยากออกมาเว้าอีกจักหน่อยครับพี่น้องว่าการให้ความรู้คนหรือว่า ช่องที่มีความรู้นะผมก็ให้แบบซี่แหละครับแล้วแต่เพิ่นจะคิดแล้วแต่เพิ่นจะคอมเมนต์มานะครับเนาะผมให้ความรู้เพิ่นจังซี่ครับบางคนเพิ่นอยากเฮ็ดอยากทำอยากมีรายได้อีหลีครับพี่น้อง ผมเอาความจริงมาเว้านะครับพี่น้องเนาะสาระน่ารู้ก็คือว่า อยากให้ทำก้อนเฮ็ดหรือว่าทำเกษตรกรได้แบ่งปันความรู้ให้กันครับพี่น้องอย่าไปปิดบังกันนะครับเนาะ เบิ่งต่อครับ ปิดไปคือเก่าจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องอันนี้แหละครับพี่น้องที่ผมทำนะครับพี่น้องเพราะว่าผมอยากให้ความรู้จังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะครับเนาะหวังว่าพี่น้องจะมีความสุขกับการรับชมคลิปและมีประโยชน์ก็แชร์ออกไปได้นะครับเนาะ ถ้าว่าบ่มีประโยชน์ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะสิทธิส่วนบุคคลขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ทางบ้านคุณกับแม่บ้านมันก็หยอดคือกันนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ